ใกล้ถึงแล้ว เร็วๆ อากาศดีๆ เร็วๆ
ทำไมมันไกลอย่างนี้อ่ะ โอ้ ไม่จะถึงดอยหนองแล้วเนี่ย อีกไกลเลย ดูดิ
ถึงแล้ว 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 เราไปหาข้าวกับน้ำกินกันเถอะ เราหิวมากเลย
เหมือนกัน เหมือนกัน เอากระเป๋าวางก่อน ส่วนฉันนะ จะไปหาไม้เซลฟี่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอ้ ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง อ้าย งูกัดนะ ช่วยด้วย
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เธอเห็นไหมว่างูอะไร
มันเร็วมากเลย
สีอะไรอะงู
ไม่รู้ ฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เธอรู้ไหมว่าต้องทำยังไง ไม่รู้ เรารู้ไม่รู้
เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ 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 เงียบก่อนนะ เงียบก่อน
คุณเป็นอะไรคะ โดนงูกัดเหรอคะ พอจะรู้ไหมว่าเป็นงูอะไร
ไม่รู้เลยค่ะ มันเร็วมากเลย
ช่วยเพื่อนเราด้วยนะ
นะ ต้องตั้งสติดีกันนะ ห้ามฟูมฟาย แล้วก็ห้ามขยับขาด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้งูอะไรกัดมา พอเห็นไหม ไม่เห็น แต่น่าจะมีพิษ ถอดเครื่องประดับออกก่อนนะคะ เอาออก ขั้นที่สอง เราต้อง
เราช่วยอะไรไหม
เอาผ้าออกมาให้หน่อย พันผ้าบริเวณรอบๆ บริเวณรอบๆ ที่ถูกงูกัดนะคะ
เฮ้ย อย่างนี้ใช่เหรอ
ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง ห้ามให้ขาขยับนะคะ ห้ามให้ผ้าแน่นรัดมากเกินไปนะคะ
อย่าหลับนะ
แล้วก็
ตื่นก่อนตื่น
ลองโทรหา
ได้เดี๋ยวเราจะโทรให้นะ เบอร์อะไรนะ1669เหรอ
อย่าหลับนะ
เฮ้ย ไม่มีสัญญาณ ทำยังไงดีทำไงดีเราต้องรีบหาคนมาช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรารีบไปหาคนแป๊บนึงนะ
ไปบอกรถ
เดี๋ยวเราไปบอกว่า
เดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลนะคะ
โอเคนะ ค่อยๆค่อยๆนะ พยายามอย่าขยับขานะ เอาค่อยๆขึ้น ไม่เอาขาเอาขาเอาขาช่วย ค่อยๆเดินนะ ได้ไหมเอาสิ
เพื่อนหนูค่ะ เพื่อนหนูโดนงูกัดช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ
อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอติดรถไปหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
จากเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ คือเราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีสัญญาณโทรศัพท์ สามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ที่เบอร์ 11669 นะคะ
1669 24 ชั่วโมง มีอะไรฉุกเฉินโทรมาได้เลย 1669 ได้ตลอดนะเธอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเดือดร้อนอะไร แล้วเราจะไปหาเธอ แล้วเราจะไปช่วยเธอ กด 1669 จะโดนมีดแทงจะโดนรถชนอุบัติเหตุเจ็บตัว หรือโดนงูกัด ต้องการคนช่วยเร่งด่วนเลยด้วยต้องไปโรงพยาบาล ตั้งสติให้ดี